โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้อง พบพ้อมื้อนี้กะอยู่สวนพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะ โดยมื้อเช้านี้พี่น้องทางแม่เฒ่าเพิ่นกะมาสวนเนาะ น้องราตรีกะมาจูดขี้เหยื่ออันนี้แหละพี่น้อง แล้วกะเอามาใส่แถว เฮ็ดเป็นเหยื่อผุ่นผักอีหยังแหน่พี่น้องเนาะ มันกะหลายพี่น้องเอ้ย ทาง FC เพิ่นคอมเมนต์ว่าอันบ่ให้จูดเนาะพี่น้อง กะมันหกโพดพี่น้อง สิปะไว้กะ แต่กะใส่แหน่แบบหลายอยู่พี่น้อง แบบใส่ผุ่นต้นกล้วยอีหยังหั้นนะ งามแหละพี่น้องเนาะ ติดแล้วบ่จัก บัดนี้ต้นอันตะไคร้นี่ก็ย้ายเข้ามาทางหลังสวนเนาะ เพราะว่าไว้ทางพุ้นพัดจะคือแบบมันพื้นที่เฮาบ่อันนั้นปานใดหั้นนะ ก็เลยย้ายมาไว้ทางหลังพี้เบิดเลยพี่น้องเด้เนาะ มาไว้ทางนี้บัดนี้เด้ มาไว้อยู่ทางหลังนี่ อันมีต้นข่าอยู่ทางแคมเบื้องนี้เนาะ กับต้นกล้วยพี่น้อง แต่เฮาปลูกทางอันกลางดินเนาะ มันก็เลยแบบคือว่าหอมๆ ก็เลยย้ายเข้ามาในพี้แหละบัดนี้เนาะ ก็สิมาสูบน้ำหดต้นกล้วยต้นข่าแหละพี่น้อง ช่วงแลงๆ เนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลง แบบแดดแดดพี่น้อง มื้อนี้กันเนาะ แดดคักอันนี้ ทางพี้กะแป้นเบิดแหละพี่น้อง เดี๋ยวยังแต่กองเดียวหั่นแหละเนาะ จูด แบบจูดเบิดแล้วกะแป้นเป็นหลายเติบ ถ้าว่าเฮาปะไว้มันกะหกเนาะ แนมกะบ่สะอาดเลย เดี๋ยวเฮาจูดแล้วกะแป้นบัดนี้ ยายเพิ่นก็คือสิเมื่อยพี่น้อง นั่งพักผ่อนเลย <laughs> เฮ็ดเพิ่นก็อยากจูดพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะ อยากเฮ็ดว่ะ คือสิเมื่อยเติบ เดี๋ยวสิมาสูบน้ำเลยพี่น้อง น้องราตรีกันเนาะ สิมาสูบน้ำก่อนบัดนี้เนาะ สูบน้ำตั้งกล้องไว้นี่ เอาเต็มหลายมันก็หนักเนาะ หดต้นข่าก่อนพี่น้อง อึบ หดอยู่หม่องนี้ก่อนเนาะ มันใกล้ ตั้งนั้นไว้หดทีหลัง กำลังเป็นหน่อขึ้นพี่น้อง แต่เฮาหดทุกมื้อเนาะ มันก็ชุ่มหยัง มันก็เลยแตกหน่อไว ใส่หลายๆ มันจั่งชุ่มไว แต่เก่ากะป้าพี่น้อง หกเติบอยู่ดอก จูดควันเอา ตัวนั้นคือยังบ่ทันติด คือสิกองใหญ่เติบเนาะ ยังบ่ทันอันนั้นคัก มีแต่อายๆ อยู่ แต่ว่ายังบ่ทันติดซ้ำ ผู้สูบเพื่อที่เต็มถังหนึ่ง ก็ยังอันนั้นเติบเนาะ เพื่อสิเต็มถังหนึ่งพี่น้อง มาหดต้นตะไคร้เลยพี่น้อง บัดนี้เนาะ ย้ายเช้านี้พี่น้องเอ้ย ย้ายมาทางนี้ก่อนวะ ปลูกไว้ทางนั้นก็เวลามันขึ้นแบบเป็นกออิหยังก็มันจะหกหั้นนะเนาะ มันก็สิเป็นกอใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้ฮะ แบบหากะซักใส่เนาะ มันยังเป็นแบบกอส่ำนี้อยู่ เลยย้ายมาพี้ซะว่า ย้ายมาไว้ทางฮั้ว ทางหลังพี้แหละ เช้านี้ก็หดแน่แล้วเนาะ ก็เลยใส่บ่หลายปานใด ต้นกล้วยก็ใส่นั่นแหละพี่น้องจนเต็มเลยตอนแรกก็บ่มีเนาะ แบบเสียหญ้าแถวอ้อมๆนี่แหละก็เอาลงใส่นี่แบบเป็นฝุ่นหั้นนะ มันก็เหี่ยวเนาะพอดีแบบเป็นฝุ่น ใส่ผักอีหยังเลย ดินในนี่มันก็อยากมีหมดเนาะพี่น้องปลูกก็คืออยากมีหมดนี่แหละถ้าปลูกผักต้องได้ใส่อันนั้นแหละ รดน้ำยาก่อนเนาะ ต้นกล้วยก็ต้องใส่น้ำหลายๆหน่อยหนึง มันหนาวใหญ่ ยังต้นนั่นบัดนี้ก็ มาสูบก่อน ว่าฮ้อนแฮงเลยพี่น้อง สูบเอาเนาะเมื่อยหน่อยหนึ่ง ผักยังบ่ทันหลายปานใดพี่น้องสูบก็อยาก เมื่อยหน่อยหนึ่งเนาะ ผักก็ปลูกได้หน่อยเดียวเนาะ อากาศร้อนเนาะแดดแห้งเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ ขนาดตอนนี้ก็เป็นช่วงแลงๆเลยนะนี่ก็ยังร้อนอยู่ แม่เฒ่าเพิ่นจนจูดอีหยังแล้วพี่น้องเพิ่นก็จูด วานนี่ก็มาเนาะพี่น้องมื้อนี้อีก2มื้อเพิ่นมา ตอนแรกก็ว่าสิให้เพิ่นพักผ่อนเพราะว่าเพิ่นบ่อยากมาเนาะก็เลยเอาเพิ่นมาพี่น้องมื้อ จูดอีหยังแล้วพุ่นแหล้วเนาะเพิ่นก็สิพักผ่อนอยู่เฮือน มื้อนี้ก็อยากมาอีกก็เลยพามาพี่น้องน้องราตรีพามาเช้าเติบเนาะแต่เช้ามื้อเช้านี้ก็ ตอนแรกว่าสิได้ไปเกี่ยวข้าวอันรับจ้างนะพี่น้อง บัดนี้ก็ คือว่าสิเมื่อยๆเนาะก็เลยบ่ได้ไปซะ เพิ่นจ้างมื้อละ100,000 กีบพี่น้องบ่ฮอด200 บาทเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นเงินอัน บาทเท่าใดเนาะแล้วก็มี FC เพิ่นถามนำว่า150,000นี่เป็นเงินบาทเท่าใดเนาะน้องราตรีก็ยังบ่ฮู้เลยพี่น้องกะ ประมาณ200นี่แหละ200กว่าๆนี่แหละพี่น้องถ้าว่าฮอดหั้นนะ สิให้กะก็คือสิบ่ถูกดอก <laughs> น้องราตรีก็บ่ฮู้นะ บ่ฮู้จักพี่น้องบ่ฮู้เงินบาทเนาะ แต่มันก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องบางบ้านก็อาจจะ150,000เนาะแต่ว่าบางบ้านก็เพิ่นก็ให้แสนเดียว เบิดมื้อหั้นนะ แต่เก่าก็บางแถวบรรทัดนี่เพิ่นสิให้มื้อละ150,000เนาะน้องราตรีไปรับจ้าง แบบมองได้มันใกล้ก็เพิ่นสิให้ราคาสูงอยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้มันใกล้เพิ่นก็เลยให้ถูกแน่หั้นนะ แต่ก็บ่ได้ไปซ้ำเลยได้มาส่งแม่เฒ่าเพิ่นอยู่นี่แน่มันก็เลยยากเนาะไปกะ บ่มีไผมาแม่เฒ่าเพิ่นเมือเฮือนก็เลยว่าเออหยุดก่อน พังเบิ่งมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นเอาจังไปใหม่ ก็เลยมาหดผักสูบน้ำนี่แหละพี่น้องพา อากาศเอ้า มื้อนี้ก็เนาะฝนก็หยุดตกแล้วพี่น้องคือสิหยุดแล้วเนาะมื้อนี้ก็วันที่ 1แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องในสวนเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แปลนคักอีหลีบัดนี้เนาะ โอ้ หัวจังไคก็มาปลูกทางนี้นะพี่น้อง มาปลูกทางหลังเนาะ ย้ายมาใหม่พี่น้องบัดนี้ย้ายมาทางสวนพี่ เวลามันใบมันขึ้นอีหยังมันจังบ่อัน เฮ็ดให้หกเนาะอันนี้เพราะว่าแต่เก่าเพิ่นปลูกอยู่พี่พี่น้องไอ้หกหกคิดว่าถ้ามันขึ้นหั้นนะ มีต้นกล้วยหั้นแหละปลูกทางนี้หน่อยหนึ่ง ก็เฮาจัดแจงใหม่หั้นนะตอนแรกก็ยังหกเนาะก็เลยบ่ฮู้หม้องสิปลูก บัดนี้ก็แป้นเบิดแหละพี่น้องแบบมีหยังเฮาก็ปัดกวาดเนาะมาอนามัย หญ้ามันก็ขึ้นไวพี่น้องแถวนี้ค่ะบ่คือแถวเฮือนน้องราตรีบ่มีหญ้าเนาะมีแต่อันแบบก้อนไม้อันนะพัด ทางนี้เพิ่นว่าหญ้าขึ้นหลายหลาย เพื่อสิได้แล้วเนาะ3 มื้อบ่หรือ4 มื้อมาเสียหญ้าก็ มันหกถ้าเฮาบ่เสียเพิ่นแฮ่งหกก็เลยว่าเออ เฮ็ดไปทีละหน่อยก็คือสิแล้วว่าพี่น้อง มันก็แป้นไปแล้วบัดนี้เนาะ ทางหลังนี่ก็เพิ่นปลูกสวนมันเนาะเต็มเลย มันต้น จูดขี้เหงื่อพี่น้องใบแบบกลางไม้อีหยังหั้นนะ ยังบ่เบิดเนาะควันอยู่ ขี้ฝุ่นที่เหลือพี่น้อง อากาศ ดีดี รถก็จอดไว้อยู่นอกพุแม่เฒ่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังอันนี้ <laughs> แล้วกระตุกไว้
อย่างว่าเนาะ
โอ้ยแม่ <laughs> นั่งลิ้นในกระต๊อบนี่แหละพี่น้องอ่ะสบายดีได้อแม่เด้อ
บายดี
<laughs> กินข้าวกับยังแม่ตอนเที่ยงนี่นะ
กินข้าวกับปลา
ปลาดุกนะบ่
แม่
เบิดแล้วบ่
ยังอยู่
ยังอยู่ <laughs> ปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาให้กินเช้านี่ แล้วก็ถือข้าวมากินนำตอนแรกว่าที่ได้ไปเกี่ยวข้าวนั่นก็เลยว่ามาส่งแต่เช้ามาบัดนี้บ่ได้ไปสิเตรียมเมื่อบ่แม่บัดนี้นะ
เมื่อแล้ว
นี่มีปลาดุกเนาะพี่น้อง
ทำแล้ว
<laughs> ปลาดุกติดติ๊บข้าวน้อย กับแจ่วนำแล้วบ่แม่จูดบัดนี้นะ
แล้ว
เออ แล้วเบิดพี่น้องเพิ่นมาจัดการ <laughs> มาจูดอีหยังนี่แหละยังแต่กองน้อยๆเดียวนี่แหละเนาะ มันก็แปลนไปหลายเติบแล้วบัดนี้ก็ หัวนี่ก็อันอัดไว้เนาะยันงัวเข้าบัดเฮาเมื่อนะ
แม่
เข้ามาเพราะว่ากินต้นกล้วยเบิดบ่ได้แล้วพี่น้องซื้อเอาซ้ำ <laughs> มีแต่สองต้นนี่แหละ แปลนแล้วบัดนี้ สาดนี่ก็ไว้นี่พี่น้องพอได้ ยามมาแล้วก็นั่งเนาะ
นั่งนอน
นอนเย็น
พักผ่อน
แบบมันมีกอหน่อไม้นั่นนี่เนาะมันเลยเย็นเลย เพิ่นปลูกขึ้นพี่น้องป้าขึ้นสูงมาแล้วหน่อไม้ค่ะ แปลนแล้ว มีแต่กองอันนี้อันเดียวเลยพี่น้องกองทราย
ยังจะนั่งอีกมั้ย
อืม
อีกที่เห็นเล็กงาน
ยังกองหยาหน่อยหนึ่งเนาะ
ท่านบ่ลกงานยบเลย
อืม
มันอื่นเฉามาก
หยาหยุบ
ใส่อีกฉ่ำอีก
กาลกไปทีละหน่อยพี่น้อง <laughs> อยู่เฮือนมันบ่ได้มีแนวนั่นแหละพี่น้องมีแต่ใบไผ่นั่นแหละพี่น้อยเนาะ ยามแล้งนี่พี่น้องไอ้หล่นซ้ำสิปัดแหละ
ขวดอยู่
อืม
มื้อช่องเที่ยวมื้อเช้ามื้อแลง คันขวด
เอาอันนี้มันนะเห็นอะไรแม่แม่นแม่นนี่บ่
อันนี้ฮะ
ขี้ผุ่นมันนี่
ใช้อ่านกอกล้วย
เออใช้กอกล้วยเนาะ
แม่งใช้กอคา
แห้งงามนะแม่เนาะ
ใช้โหจังไข่
อืม
พ่น
เห็ดผุ่นพี่น้อง ก็อันนั้นก็ย้ายไอ้ผุ่นซะวะตอนแรกอยู่นี่คือว่าย้ายโพดเนาะแม่เนาะ
แม่มันไกลน้ำ
ไว้ทางนั้นอืม
เป็นที่หิวค่ะ
กับก็ขานี่บ่ได้ลกแล้วไปแว่นหันเลย
แม่
ดิ
แถว
มันเป็นแถวทางขางกับมันก็ไก่น้ำแน่งามแล้วบัดนี้ นานพักก็ยังบ่มีแนวสิมาปลูกเลยจักสิปลูกหยัง <laughs> ยังบ่ฮู้
ปลูกผักแล้วยังคา
ผักบัวเนาะแม่น้อยเนาะ
เกี่ยว
อืม
เขารับจ้าง
ก็เลยปะไว้อยู่หันก่อน สิเตรียมเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ ค่ำเลย พอดีเมื่อค่ำหลายก็
พระคุณพระชา
ปะเฮือนเนาะเฮือนใจป่า
แม่ เพิ่นเกี่ยวชับ
มาแบบอืม
มืออื่นเช่าแล้วมาช่ำมานี่
อืม
พอแห้งเคลียร์ที่หิน
ใส่หมวกพี่น้องท้อง
ไม่ออก
ใส่ห่มแล้วก็ใส่หมวกเนาะ
เอาเขียนไว้ใช้เขียน
พอได้ขุดอันนี้ ยังน้อยหนึ่งอันนี้ก็ บ่ได้กลนออกนะพี่น้อง นี่เด้ อากาศยามแลงพี่น้องบรรยากาศดีเนาะบ่มีฝนแล้วบัดนี้ใครนี่ แบบฝนตกนะป้ายอม ไปไสก็ยากรถก็จนบ่ได้ล้างเนาะหนทางเปื้อน ให้ฝนเซาวะ จังสิได้ล้างหั้นนะ ยังควันๆหน่อยเดียวอยู่แล้วนี่เดี๋ยวมันก็เบิดแล้วเนาะค่ำแล้ว ปลูกหน่อไม้หั้นนะ กำลังขึ้นพี่น้องว่างามแฮง หน่อไม้น้อยๆเนาะ เพิ่นปลูกต้นมะม่วงอีหยังปลูกงามแฮง อันนี้ยังบ่มีเลยต้นมะม่วงกะยังบ่ทันมีเวลา ต้องได้ไปซื้อสองคนพี่น้องอ้ายพามีเพิ่นกะยังบ่ว่างเนาะเพิ่นไปหาอัดเพลงอีหยังเพิ่นอยู่ ไปซื้อสองคนถือมามันจังบ่ฮัก แถวในเมืองพุ่นเนาะจักเพิ่นขายต้นเท่าใด แต่เก่านะมันก็บ่แพงเนาะช่วงนี้มันก็คือสิแพงเบิดละอีหยังก็ได้บ่ได้ซื้อด้นละ นี่ มาปลูกไว้พอได้กินหมากจักยามใดแล้วจังสิได้กิน <laughs> เห็นของไอ้ธงเพิ่นก็ยังบ่ได้กินอยู่พี่น้องเพิ่นแฮ่งปลูกก่อนเนาะ คือสิโดน เพราะว่ามันเป็นอัน มะม่วงอันนั้นนะจักมะม่วงอิหยังเพิ่นเอิ้น เห็นมะม่วงอิหยังเพิ่นปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินเนาะบ่เคยเห็น แถวเฮือนก็ปลูกเทื่อหนึ่งหมดหามเบิดพี่น้องบ่เป็นตาเอาแถวนะ แบบดินมันก็บ่เป็นตาปลูกแน่หั้นนะ หมดก็หลาย แต่ว่าอันนี้เราก็สิลองมาปลูกเบิ่งเนาะถ้าว่าปลูกได้ปลูกบ่ได้แล้วก็บ่เป็นหยัง บางทีมันก็อาจจะปลูกบ่ได้ ต้นกล้วยนี่นะคือสิติดเลยแหละน้องอาตีว่าเนาะ เฮารดน้ำได้มันก็ติดนะพี่น้องมันติดไว แต่ว่ารดน้ำหน่อยมันก็สิบ่นั่นปานใด รากมันบ่ออก สองต้นต้นนะผัดอยู่ในแดด <laughs> อันนี้ผัดอยู่ในโฮม ย้ายมาทางนี้ก็เลยว่ามันก็ใกล้หัวพอดีงาม อากาศพี่น้องมื้อนี้กันเนาะ น้องลาตีก็สิได้กลับเลยพี่น้องบัดนี้เนาะพาแม่เฒ่าเพิ่นเมื่อก่อนค่ำเลยเมื่อฮอดแต่เว้น ก็เฮือนไก่ป่าไก่ดงพี่น้องไอ้เมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำพุ่นแหละเนาะ หดผักอีหยังก็แล้วเลย มื้อหน้าพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้บรรยากาศอยู่ในสวนพี่น้องดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาคลิปนี้น้องลาตีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี